สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะฮะกับ DevilGamer นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Everybody Marble นะครับ ก็จะเป็นยังไง จะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันนะครับ เล่นแบบทีมนะครับไปกันเลย โอ้ยแม่ง เมื่อกี้ถ่าย fail ว่ะ
มากันเลยมากันเลย
โอเค ลืมถ่ายครับ อันนี้มาถ่ายใหม่ ก็อยู่กับ ใครครับ
มากันเลยมากันเลย
ผมเนี่ยเงินใน
ผมดูเกมนั่นเองนะครับ ไปกันเลย
โอเค
กด ไปเลย กู
เราคนสอง
ได้ที่สุดท้ายแน่เลยนั่นไง เอี๊ยะโอ้โหแม่ง
กันเลย
โอ้ย
อุ้ย แม่ง
อยากได้อะ
ลูกเต่าแบบนี้แม่งกูว่าชนะแน่นอนเอ้ยแพ้แน่นอน
<laughs> มันเป็นรางหรือเปล่า ซื้ออะไรปักกิ่งอะปักมันตรงนั้นแหละ
Okay. Yeah.
มาเก้าอีกมึง
The Black Legend Scout เนี่ย
ควย
ยอดไปเลย
ไม่ได้เว้ยไม่ได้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  เอ้า ไอ้เหี้ย
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
ดวงดีว่ะคู่ขี้เลยไหมเนี่ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยอด
อ้าว
นี่ครับเราเรียกว่าโลภมากลาภหายนะครับ ซื้อแม่งเลยเนี่ย ต้องซื้อของกินเอ้ยนี่ก็กินฮอทดอกไป ซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไรซื้อเลย
พัดด้วยหัวขอกไว้ เอ้า ซื้อกลับซื้อกลับ
น่า
นั่นไม่ธรรมดาวะ
ตาฉันล่ะ
เอาแชนการ์ดอีก
เฮ้ย
จัดโอลิมปิก
มึงให้จัดตรงไหนเนี่ย
จัดตรงนู้น
โอลิมปิกมาแล้ว
อร่อยว่ะ เอ้า
เอ้า
ซื้อกลับไหมครับซื้อกลับไหม ไม่ธรรมดาอีกแล้ว
เฮ้ยมึงเงินเท่ากันเลยดิเอ้า
เอ้า ไอ้นี่แม่งดวงสวย
เดี๋ยวมาซื้อกลับไหมซื้อกลับไหม
อุ้ยซื้อกลับว่ะ
เย้
ก็ลืมบอกนะผมกับคุณวอฟเกมอยู่ทีมแดง <laughs> ใครก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นผู้โชคดีได้ออก YouTube ก็อยู่ทีมน้ำเงินนะครับ
นี่จับ
ถอยเลยถอย เอ้า
เอ้า
<laughs> บอกแล้วเขาดักด่าวะเฮ้ย โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆ เฮ้ยคิดว่าไอ้นี่จะดวงสวย เอาเฮ้ยชิบหายแล้ว
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อย่า
อย่า
ไม่นะไม่น่านไง
นั่นไงโห
ไปแล้วไม่ทำลายโอลิมปิกโชคดีไป
กากกากโง่โง่
<laughs> อย่าไปว่าเขาดิ เขาเป็นแขกรับเชิญเลยนะเว้ย
อืม
เยตาอีลิ
ไปซื้อซื้อซื้อเลย
ซื้ออยู่แล้วครับไม่ต้องพูดหรอกครับ
เออ เดี๋ยวกูซื้อที่ข้างล่างมั้งดีกว่าเว้ย เฮ้ยไม่ได้ว่ะไอ้นี่มันมาแล้ว
ระวังให้ดีนะครับ
ซื้ออีกซื้ออีก
เอ้าไม่ทำแล้วเขาลักหนาวะ
เอ้า
มึงลงอันไหนสักอันที่ไม่ต้องจ่ายหน่อยได้ไหม
Okay. Yeah.
เฮ้ย อร่อยว่ะ
เอ้า ดวงดี
การดดีด้วยมึง จัดตรงนี้แม่งเลยเนี่ยเอาเข้าไป
สั่งสั่ง
มึง
อืม
บริจาคให้ใครว่าให้ซอแน่เลยวะเย้ต่อได้ตังค์
ใช่ใช่ เย้
โอ้ยมึงซื้อไหมครับซื้อไหมซื้อไปเลยซื้อเลยเย้ อุ้ย ทำไมวะ
ค่าผ่านทางคูณสองนะ
อ๋อ
ถ้าเราซื้อแถวนี้อ่ะมันจะคูณสอง เอ้า
มาเก๊าเว้ย วายวายวาย
<laughs> ทำไมเน็ตใช้ไม่ได้หรอวะเนี่ยตอนนี้เน็ตหลุดนะฮะ
หลุดมึงเล่นได้ไงเนี่ย
ไม่รู้สิ
เอ้าได้แทนการ์ด เก็บไว้เลย
ใบนี้ขอละกัน
พอเลยสอพอ เอ้า
เอ้า
ไม่ทำได้อีกแล้ว
ไอ้นี่บอกทำไมมึงตกแต่ที่กู
ปลวกเอ้ยปลาก
ปลาก
เอ้า
เอ้า ซื้อซื้อ
กูซื้ออยู่แล้วแหละ แถมตึกให้ด้วยมึง รู้สึกไอ้นั่นจะดวงดีนะไอ้คุณมังกรดาขอนแก่นเนี่ย
อืม
ทอยอ้อยทอยเลยทอยเลยทอยเลย เอา
เอ้า
จะดวงสวยไปไหนวะ
บายบาย
อ้าวของใครเนี่ย เอ้ามีการป้องกันมาซออยู่ไหมเนี่ย
อืม อยู่
เยฟ ของใครอะ อุ้ยของซอเว้ย
ตาฉันล่ะ
ตากูละมึง นั่นไง นั่น ดวงดีไหมล่ะ เอ้า ซื้อกลับด้วยวะ
อืม
โอ้โห
อันนี้มันธรรมดาอีกแล้ว
เออไม่ธรรมดาจริงๆ double อีกแล้วเอ้าสองเท่ามึง
เอ้า
ตกสักที่เถอะวะนั่นไงเอ้า
เอ้า
สองเท่ามึง
40K
<laughs> โคตรเยอะเลย แคนการ์ดเว้ย เยส 50% เก็บไว้เลยมึง
เก็บ
นิวยอร์ก
นิ้วย้วยหัวขอก
อย่าผวนนะครับอย่าผวน กำ
อ้าวคูโรวิตอรี่ว่ะ
victory ที่หมายถึงอะไรอ่ะ
ชนะไง
อ๋อ
วิกเตอร์เงี้ย
เอ้า
อ้าวมึง
มึง
ซื้อกลับไหมซื้อกลับไหม
ซื้อกลับอยู่แล้วแหละแม่งนั่นไง
เอ๊ะ นั่นมันมีตั้งหลายใบเลยวะ
คนจะจนอะไรก็หยุดมันอยู่
โอ้โหขนาดนั้นเลย เอาอุ้ย
ซานโตรินี่ว่ะ โอ้โหแม่ง ซื้อไหมครับซื้อไหมครับซื้อไหมครับ
เอ้า
ซื้อไหมครับ ซื้อไหมครับซื้อไหมนี่โอ้โหเอ้าไม่หลังเดียว ไม่เอ้าเอาไม่ตกเว้ย
<laughs> เดี๋ยวไม่มีต้องดูเงินด้วย
อ๋อเอานั่นแม่งซื้อใหญ่เลยแม่ง
อุ้ย
เยส กำ
เอา
เท่าไหร่วะเนี่ยกี่บาทโอ้ 19K เอาไป มันดวงดีจังวะ
เอา
เอา เอาทอยครั้งวะ ตาอีตีใช่ป่าวะ เอา เอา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 
เอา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 
เอา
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 เอาได้แน่มึงกู้ยืม
ซื้อไหมซื้อไหมซื้อไหม
คงไม่ตังค์ศูนย์เค
เคไม่มีเลยมั้ง
เออว่ะเคยังไม่มีเลย
ซื้อ
ซื้ออยู่แล้ว
ซื้อ
ระดับผม โอ้ยชิบหายแล้วว่ะโอลิมปิก
จัดไหนวะนะมันจัดดักควายด้วยกู
มันจัดตรงไหนวะจัดตรงไหน
ดักกูเลยอะ
โอ้ยเหี้ยอย่าตกแล้วมึงอย่าตกอุ้ย
ตกจะตก อืม เอ้ยเอาไหนวะเดี๋ยวมันมีสามมาเลยอะ
เอาตรงที่มันเยอะที่สุดอะ
10K 120
เอาตรงนั้นก็ได้ไอ้ตรงเทศกาลน่ะไอ้คูณปารีสคูณ2น่ะ
ไม่ทันแล้วกดตรงนู้นละ
เอากำไม่ทันแล้วมึง เอา
เอ้า
อ๋อแม่งได้ค่าผ่านทางได้ค่าผ่านทาง
อ๋อถูก
อุ้ย ซื้อด้วยว่ะ
เฮ้ย triple victory ว่ะ
เออว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหลือนิวเดลี่เว้ย
เฮ้ยชิบหายแล้วว่ะทำไงดี
เฮ้ยนิวเดลี่ให้มันซื้อแล้วเว้ย ไม่เป็นไรของเรารีบๆสร้างเลย
เอาได้ double แล้ววะเนี่ย
เพิ่ม
เอา double อีกแล้ว
เอ้า
เอากำ
เพิ่ม victory 1 2 3 4
double อีกแล้วมึง เอา เป่าฉีกเลยมึง
ซื้อ
ยัง
โอ้โหโห
ซื้อไปนี่อาจจะเกมพลิกก็เป็นได้นะเอาเว้ย แพ้ว่ะซอ
ไอ้เชี่ยเงือบสัตว์
ไปแล้วเยี่ยบาย
ไปแล้วบาย
ก็ขอบคุณคุณวอฟเกมแล้วที่มาเป็นแขกรับเชิญนะฮะ แพ้เลย